บ้านคน
น้องน้องน้องเอง
เอ้า พี่ ไปนั่งที่อื่นจะเอาทองวางไป
ไม่รู้จักเราหรือไงว่าเราเป็นใคร
พี่เป็นใครครับพี่เพชรพญาปูอะไรนี่ป่ะ
เรา ไม่ใช่
แย่ปู
เราศรีสุเทพ
ศรีสุเทพ
ราชโอรสองค์โต
ครับผมเสียงเหนื่อยๆนะพี่นะ เหมือนแย่ อ่ะงั้นมึงถอย
ฮะ
ลงไป
เดี๋ยวก่อน แกเป็นใครกันเนี่ยไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงหรือไง
ก็มึงแล้วมึงใครอ่ะ
ฉันกษัตริย์ศรีรัตนาเสด็จพ่อราณี
อ๋อเป็นเจ้า
เป็นใครกันเนี่ยฮะ
ตอนฉันเป็นทหารองค์พระองค์อัศนัยพระเจ้าค่ะองค์อัศนัยจากขุนโจรกฤษณะเป็นที่เรียบร้อยและได้นำทองหีบหนึ่งเป็นของขวัญให้กับองค์หญิงราณีพระเจ้าค่ะ
นี่อัศนัยได้ปราบกองโจรกฤษณะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่
แถมมีของขวัญกำลังให้แก่ราณีอีก
ใช่
ช่างเป็นราชบุตรที่มีจิตใจงดงามเหลือเกินอ้าว และไหนละหีบทอง
นี่
นี่นะ
นี่แหละ
ทั้งหีบเลยเหรอ
ทั้งหีบเลย
โอ้โหแล้วแบกมาได้ยังไงเนี่ยหลายกิโลนะขนุน
ฟิตเนสเข้าฟิตเนส
อ้าวถ้าอย่างนั้นทหาร จงนำทองหีบนี้ไปเก็บไปท้องพระคลังซะก่อนไป
ไหวเปล่ามึง
มาเร็ว มาช่วยหนุนหน่อย
เร็ว
หลายกิโลหลายกิโล
อุ้ยดูหนักนะเพคะ
ไปบ้านไม่ขี่จักรยานแล้ว
นี่ขนุนเคยเห็นหน้าค่าตาพระกุมารของอัศนัยหรือเปล่า
ไม่เคยเห็นเลย
ถ้ายังไม่เคยเห็นบุคคลที่นั่งทางขวามือเราเขาไม่ชื่อว่าราณีเป็นพระกุมารขององค์อัศนัย
ขอให้องค์หญิงทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ แม่ช่อมาขามคนงามของเมืองป่าโมก
อ้วกเอาก็ได้
<laughs> ผมร้องโทนต่ำนี่
อ๋อ ลองทาน
สวยหรือไม่
สวยอ่ะคนชุดดำเนี่ยเหรอ
มันใช่ที่ไหนล่ะนั่นแม่นม
ฮะ
นั่นแม่นม
แม่นมจ้า
อ๋อ
แม่ก็พลอยเคิม
แหมนึกว่าเป็นเจ้าสาวอะสิ
นี่
ใส่ชุดราตรี
ชุดสีชมพูนี่
ว้าวโอ้โหเสียงสูงเลยเพคะ
สวยไหมล่ะ
แม่ชอบมาครับ
เมื่อกี้มันก็เสียงต่ำนี่มาสูงอีกแล้ว
โอ้โหไม่ชอบสักอย่างอะไรวะ อยู่ยาก ที่เนี่ย
แล้วอัศนัยอยู่ไหน
เดี๋ยวไปตามให้นี่ไง
จะมาแล้วนะเพคะพระกุมันน่ะจะได้เห็นสักทีเพคะ
ไอ้บาสไปตามดิ มึงก็ไปตามสิไปช่วยน้องแต่งตัวมั้ง หายเล่นแต่เกม
เขาทำอะไรอยู่อัศนัยอ่ะ
ฮะ
เขาทำอะไรอยู่
พาน้องไปร้องเพลง
อะไรวะพาน้องไปร้องเพลง
อ๋อ ไปเยี่ยว
อะไรทำไมเรียกร้องเพลงอ่ะ
ก็มันหลานที่บ้านไง สอนมันไม่ให้พูดคำว่าเยี่ยวว่าฉี่
อ๋อ
ให้บอกว่าพาน้องไปร้องเพลง แล้ววันนั้นเขาอยู่กับยายไงเขาอยู่กับยาย
เออ
เขาก็ตกกลางคืนเขาก็ปวดเยี่ยวแล้วเขาบอกยายหนูพาน้องไปร้องเพลงพาน้องไปร้องเพลง
อะไรยายว่าไง
ยายบอกว่าไปได้ลูกเกรงใจคนข้างบ้านเขาเสียงดัง ไม่ใช่ พาน้องไปร้องเพลงพาน้องไปร้องเพลง ไม่ต้องลูกเสียงดังเอาอย่างนี้ถ้าอยากร้องมาร้องใกล้ๆหูยายเลยลูกมา
เป็นไงล่ะทีนี้
โอ้โหคราวนี้ละเช็ดกันไม่ไหว มายังไอ้บ้า ไม่ทำงานเลยดูนี่น่ะหัวหน้าเยอะอยู่แค่นี้มันไม่เรียกให้จะออกแล้วแท้
ไป เป็นไงบ้าง เจอกันหรือยัง
แล้ว สวยมากเลย
ตื่นเต้นเลยอ่ะสวยเหรอ
เร็วๆเดี๋ยวเขารอนานแล้วเนี่ย ไปเร็วๆเข้าเร็วๆเร็วๆ
ขนุนจะรีบไปไหนเนี่ย
จะรีบอะไรลูก
โอ้โห
ลงไปไม่ต้องกลัวเจ็บหรอก
ทำไมอ่ะ
แม่เขารอรับอยู่
เขารับยังไง
เห็นเปล่า
เห็น เป็นไงบ้างไม่ต้องรีบขนาดนั้นหรอกนะ ลืมไปได้ไงว่าเราเป็นง่อยแต่ร้านนี้ยัง
สวย
ได้ทองเข้าไปหรือยัง
ให้แล้ว
ให้แล้วใช่ไหม
ใช่
สวยใช่ไหม
เจอผู้หญิงสวยๆเนี่ยให้ทองก่อนเลย
ทำดีมากขนุนอย่าลืม
ใช่ป่ะใช่ป่ะบ๊า
อย่าลืมที่ซ้อมมันนะ มา เอานะ เอาเลยเดี๋ยวเรานับเลยนะนับหนึ่งหนึ่งสองสามเนี่ยเข้าไป
เสือมาทางนับเองดีกว่า
เหมือนกันเลย
1 2 3 3 3 3 3 1 2 3 3 3 3 3ทำไมไม่นับให้มันถึง4 4 4 4 4 4
เอ้า ขนุนให้นับเข้าไปแล้วมาร้องเพลงอะไรเนี่ย
นับเอง
ให้นับเอง มานะฟังนะ หวาน หวานหวานเดือนปี เอ้า
กำลังมันเลย
จะได้เข้าไปไหมเนี่ย จะเล่นอยู่ได้ เข้าไปเลยแล้วกัน ถวายบังคมพระยาค่ะ องค์กษัตริย์ศรีรัตนา
มาแล้วสิวสา เอาเลยลูกอัศนัย พ่ออนุญาตให้เจ้าเงยหน้าขึ้นได้ลูก
ขอให้พระองค์ ทรงพระเจริญพระยาค่ะ
โอ้โห สิวสาว
เพคะเจ้าพี่
สมดังคำล่ำลือแหมนู่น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 แม่ดูนิ้วสิอย่างก็ลำเทียนเป็นไง
เจ้าพี่ดูแขนใช่ไหมคะ
แกเข้ามา
อย่างกับลำอ้อยเชียว
เอาละลูก เพื่อเป็นการเสียเวลาพ่อจะขอแนะนำให้เจ้ารู้จักกับพระกุมารของเจ้าเขามีชื่อว่าราณีอยู่ทางด้านขวามือพ่อราณี
เห็นหน้านี้
กราบบาทเสด็จพี่เขาสิลูก
หม่อมฉันราณี ขอถวายบังคมเจ้าพี่ด้วยไหมคะ
เป็นครั้งแรก ที่ราชบุตรอัศนัยได้พบกับราชา ด้วยความลืมตัวครับท่านผู้ชมที่เคารพ เดินเข้ามาหานาง ไอ้หนุนก็มัวนั่งหยัดนิ้วโครงหันไปเห็นเอ้าไอ้หนุนยังไม่มานี่วะนะเฮ้ยเอาแล้วครับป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 ับ
ตะหนุน ไปตั้งนานแล้ว
ไม่บอกอ่ะ
เฮ้ย ตะหนุนยังไม่ไป เฮ้ย
ยังไงนะเพคะเนี่ย
อย่าล็อกแรกสิ
เป็นอะไรกันจ๊ะ
โอ้ รถกษัตริย์ อัศนัย
ไอ้หนีต่ำไปโอรสสูงหน่อยลูก
ไม่บอกว่าองค์เล็กหรือองค์ใหญ่
โอรสกษัตริย์ อัศนัย มายืน หัวใจ เต้นที
อัศนัย อัศนัยลูก
ไอ้หนุน
เหรอ เหรอ เหรอ
ลูกคอดีนะเพคะร้องก็หยุดทำลูกคอ
เฮ้ย
แปลก
เป็นอะไรหรือเปล่าลูกเขา
ไม่มีอะไรพี่ค่ะพอดีว่ากระหม่อมฉันเดินทางไกล
ตื่นเต้น
ตะคริวพี่ค่ะ
ทำเนื้อทำตัวตามสบายลูก
มายืนหัวใจ เป็นที มองเห็นน้อง ราณี ช่างสวยดี ไม่น้อย
เฮ้ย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 ไอ้
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้คุณผีทะเลมโนลม
โอ้โห
มโนลมทำไมเนี่ยทำไมพ่อไม่มีเรี่ยวแรงจะต่อสู้เขาเลย เพราะอะไรเนี่ย
เพราะเจ้าพี่ยอมเขาละสิ
ขนุน อย่าไปทำอย่างนั้น
ทำไมล่ะ
เขายิ่งอ่อนไหวอยู่ จิตยิ่งอ่อนอยู่ตอนนี้ ดูงามชะแลมแก้มเกตคอยดูด้วย น้องแม่ งามนัก ดูเอวอง ปวงพัก ช่างน่ารัก เต็มร้อย ไม่มีรอยที่ริ้ว อยู่ บนผิว สักรอย
ได้มีโอกาสปรากฏ มองเห็นราชโอรส มาทำกระชดกระชอย ดูกิริยา
ชื่นใจ
ที
น่าเกลียด
ลุกลน ให้รู้สึก นึกชวน เหมือนกับคน เป็นง่อย เสด็จพ่อเสด็จแม่ไหมคะ
อะไรลูก
มีอะไร เจ้าพี่อัศนัย เป็นง่อยเพคะ
อัศนัยเป็นง่อย
ไม่จริง
เป็นไปไม่ได้ อัศนัยลูกพ่อ
ไม่อยากจะเชื่อเลย ดูยุพราชบ้านแม่ แต่สองแขนสองข้างทั้งนิ้วชี้ นิ้วกลาง ทั้งนิ้วนาง นิ้วก้อย ทำยึกยัก หมดศักดิ์ศรี ตอนเดินเหมือนผี กองกอย อย่าพูดแบบนี้นะลูก จะเสียใจนะลูกนะ